กราบสวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเริ่มลงมือครับ เริ่มลุย เริ่มตั้งเวทีครับ นี่ครับ ลงของลงยังเสร็จเรียบร้อยครับกำลัง ว่างเตรียมตัวตั้งเวทีนะครับ มื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านหนองโพนงามนะครับตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ บัตรราคาบัตรตอนนี้ยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ ยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมีแจ้งหลายๆช่องอาจจะมีแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งให้ชมอีกทีนึงนะครับ นี่ทีมงานกำลังลุยกำลังเล็งมือเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเริ่มตั้ง เป็นตัว นั่งร้านด้านข้างนะครับ ตรงซันล่อนะครับ พอตั้งตัวนี้ขึ้นปุ๊บตั้งซันล่อออกไปก็จะเป็นรถลำโพงบอลเขาประจำการนะครับฝั่งนี้ก็จะไล่มาเรื่อยๆครับ กำลังเริ่มวัดเริ่มว่างนะครับ หลังจากได้พื้นที่ก็ลุยเลยครับ กะยังมีพื้นที่ว่างอีกหลายนะครับ พี่น้องใครอยู่ไกลๆฝ่าวมากครับ จับจองพื้นที่ ตอนนี้กะเสื้อสาดเริ่มเข้ามาใกล้จะเต็มแล้วนะครับ คุณครับยังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับบ่ขาดสายครับ นี่ มาจับจองกันบ่ขาดสายนะครับ ก็ยังทยอยยังเดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ
อันเวทีห้างทางไหนจ้า
หันมาทางนี้ครับเฉียงมาทางนี้ครับ
ทางทางนี้เขาดูบดีมันบ่ มันดีบ่เนี่ย
ได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าฟ้อหน้ายืนมามันจะมาฮอดบ่ น่าจะมาแถวๆนี้แหละครับ เพราะว่าเวทีจะเบี่ยงมานี่จักหน่อย
เฮ้ยมาหาพี่บ่
ฮอดครับ
ว้าย หน่อยนึงได้บ่
เนี่ยมองเนี่ยประมาณเนี่ยเนี่ย ยังทยอยกันมาจับจองครับใกล้เต็มพื้นที่ละ ใกล้เต็มแล้วนะครับ พื้นที่ตอนนี้ก็เหลือแต่ด้านข้างนะครับ ตื่นแล้วล่ะ <laughs> ยังไม่ได้นอน นี่ครับตัวเวทีลงมาแล้ว ด้านเป็นตัวของตัวเวทีนะครับนี่ <laughs> เวทีเขาก็จะเฉียงเฉียงจักหน่อยนะครับนี่ครับเฉียงไปด้านนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ตั้งตรงบ่ได้ครับพื้นที่ พื้นที่บ่ได้ครับบ่แม่นว่าพื้นที่มันตั้งบ่ได้ครับคนชมจะได้ มันเป็นพื้นที่ด้านหน้าเวทีหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราเยิบลงมาปุ๊บนี่ด้านหลังเวทีนี่แทบจะบ่เหลือแล้วนะครับ ศิลปินเราได้หากางเต็นท์ที่กางเต็นท์เองนะครับตอนนี้ พื้นที่ติดแคบๆเลยล่ะครับ ด้านหลัง อุ้ยหนาคือเหลืองนะ
สวัสดีครับ มันร้อน
ฮะตอนแรกตอนแรกก็ส่งขาวๆอยู่
เพิ่นว่ายังบ่ได้สุดมึงบ่ได้สุด ยังบ่ได้สุด เออออกไปอีกอยู่ท่าน หน้ารถมันละครับ หน้ารถพุ่นอ่ะ หน้ารถคันพุ่นแล้ว
น้ำน้ำแกเอามาลองเอามาทับไอ้นี่ไว้ เอามาทับผ้าไว้ ไง คุณยายคุณยายเขาจวง
นั่งไก่ร้านบ่เห็นเนาะว่าแต่หมดควันฝนตกค่ำก็บ่ ได้เบิ่งเนาะ เสียผ่านประตูเข้าไปแล้วบ่ได้เบิ่งจ้อย
มื้อนี้แม่ได้เบิ่งแท้ครับบ่ตกดอกมื้อ
โอ้ยเบิ่งนั่นฝนตกข้ามแม่เปียกเบิดเบิ่งจ้อยมื้อนั้น
แม่นครับ <laughs> อยู่ชัยภูมิเนาะแม่เนาะมื้อนั้นเนาะ
โอ้อยู่เนี่ยบ้านม่วงเนี่ยแม่ไปอ่ะ
บ้านม่วงแม่นครับ
แม่ฮอดบ่ได้เบิ่งจ้อยแม่เปียกเบิด
ฮะ มีมื้อฝนตก
บ้านม่วงเนี่ยบ้านม่วงฉันจอดเท่าเนี่ยไปบ่เบิ่งฝนตกห้ามบ่ได้เบิ่ง
เสียบัตรไปซื้อเนาะ
เสียบัตรไปบ่ได้เบิ่งจัง ก็ยังว่าโอ้ยมื้อนี้ต้องเบิ่งให้ได้ว่าซั่นดอก
มักแก
ปิวเด้เชียนถ้าบ่ทับไว้
<laughs>
ก้อนหินทับไป เอาก้อนหินทับไปเอา
ไม่ น้ำ
เอา
คักอยู่เด้อ
ก่อนหน่อยๆแหน่จักหน่อย มันสิเข้าล้อรถ
น้ำคักกูได้ถ่ายยาว่าน้ำวะเนี่ย มักแก
น้ำเขาเจ้าห้องอันนั้นไว้ว่าห้องเสื้อนี่ น้ำเขาเจ้าทับเสื้อไว้ กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เว้ย ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้วันก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ